สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็น EP สอง ของคลิปเปิดเพลงกับไม่เปิดเพลงนะครับแต่ อี พี นี้ผมก็จะมาเปิดเพลงแบบแนวสายตืดไปหน่อยนึงนะครับแต่คลิปที่แล้วเนี่ยใครเคยดูก็จะอ่ารู้นะครับว่าเพลงที่ผมเปิดไปมันก็ไม่ได้ตืดอะไรมากมายนะครับมา เริ่มแรกเลยผมก็จะหาห้องแบบว่าไม่เปิดเพลงผมก็แรกๆผมไม่เปิดเพลงนะจะเล่นเป็น Headhunter แล้วก็ปืนอักนะครับผมโอเคเดี๋ยวข้ามไปตอนในเกมเลยนะครับอ่าตอนนี้ผมมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมโหมด Headhunter จะเล่นอ่าเป็นอักนะครับแต่คลิปที่แล้วผมเล่นเป็น พี เก้าสิบ นะทีนี้ก็มาเป็นอักแล้วกันนะครับเปลี่ยนแนวหน่อย ฮะกระโดดโอ้โหเหลือตั้งแปดนาทีอ่ะจะยิงได้หรือเปล่าแบบไม่เปิดเพลงนะเนี่ย อุ้ยอือหืออุ้ยโอ้ยเฮียเฮียหลังหลังขาด ที่ผมเลือกเป็นโหมด Headhunter นี่คือมันจะมีมันต้องใช้สมาธินะฮะ คือเล็งแต่หัวโอ้โหเรียบร้อยเลยมา ตาแรกก็ยิงไม่ได้สองนะครับ อือหือ เฮ้ยแต่ผมต้องยิงให้ได้ไปตัวข้างล่างเนี่ยผมหมั่นไส้ว่ะหน้าตาหน้ากากมันเท่ แหมคนหน้ากากเท่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหน้ากากเท่นะกูยิงไม่โดนโอ้โหบ้าเอ้ย ข้างข้างบนอีก เอ้าโอ้โหสู้พีก็ <laughs> สู้ไอโอเอไม่ได้เหรอเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยแม่งโหดจังวะ อ่าโอ้โหเขาบุกบ้านผมแล้วนะฮะเอาแล้วฮะ ชิบชิบหายแล้วไงโอ้โหดูฮะอือหือ โหระเบิดมามีระเบิดเหรอเนี่ยเพิ่งสังเกต เฮ้ยโดนระเบิดเว้ย ก้ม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 ฮะ ฮะ เฮ้ยก้มอีกโอ้ อืมยังโดนอยู่ โอ้โหอืมโอ้โหโอ้ยตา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 ยโอ้โหตายนะฮะ ยิงไม่โดนเลยครับผม ชิบหายเอ้ยนี่ผมกากเกินไปปะเนี่ย ทีมนู้นเอ้ยแต่ทีมผมยังนำอยู่เนี่ยเฮ็ดแค่ธรรมดาที่ไหนเลย เฮ้ย ตายตายเฮ้ยยังยิงได้ <coughs> เอ้าตรงนี้ทำไมมันอยู่นิ่งวะเนี่ย อ๋อมันน่าจะค้างเอ้า อ่ะยีโดนยิงซะงั้นอะไรวะ จบแล้ว กำลังยิงเมื่อกี้มันค้างเหรอ ไม่มีใครเห็นเหมือนผมเหรอวะหรือผมเห็นอยู่คนเดียวนะ ไอ้ตัวนี้มันยิงผมเมื่อกี้ ใช่ปะ sniper ได้ยัดเข้ โอ้ยิงโดนแล้วไม่ใช่ไอ้คนนี้ชื่ออาโซ เดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดดีกว่ามีระเบิดให้ปาแล้วก็ปาให้หมด <coughs> หาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอืมอืม อุ้ยเฮีย โอ้โห อ่ะลงล่างเนี่ย อ่า กูยิงไม่โดนไอ้บ้าเนี่ย เอาเอาตายละ เฮ้ยหลังหลังหลังเขาเข้าหลังเมื่อกี้ เฮ้ยเขาพี่ก็เขาพี่เอาปืนโหดมายิงเว้ยหลังหลังหลังมาแล้วว่ะ อือหือมาอีกตัวแน่นอน เมื่อกี้เห็นเดินตามมาตั้งเยอะ อุ้ยอุ้ยสองด้วยยัดแค่ยิงไม่โดนด้วย นี่ผมอะยิงมันไม่โดนนะ เอ้าเมื่อกี้ไปไหนละ โอ้โห เรียบร้อยฮะ เฮ้ยแต่ได้ที่สองว่ะเฮ้ยโอ้โหไอ้สองบ้างนี่สามบ้างนี่โหดมากนะฮะเนี่ย นี่ frog แปลว่ากบนะฮะ เนอะ <laughs> frog กบนี่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะฮะ อ่ะ เอาละเบิดฟู้ บึ้ม อืมโดนแล้ว อ่า มาขึ้นบ้านขึ้นบ้านเนี่ย ขึ้นบ้านขึ้นบ้านอือหือเฮ้ยหลัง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 ขาดไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพกไปยิงเลยเหรอ โอ้ตายแล้วอันนี้มันเปิดพกเปิดอันนี้เลยเหรอทำไมมันโอ้โห อย่างนี้ผมเล่นอันนี้ด้วยผมเล่นพกใหม่เนี่ย ผสมกับผสานกันเผื่อลงตัวเป็นโกโก้คันนะครับ นะ อ่าเอาพกอย่างนี้เลยจะยิงโดนนะ อือหือ อืม นี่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 โอ้ยิงโดนเฉยเลย บ้าเอ้ยเอาลองลองมากอีกอือหือ ลองอีกลองอีกขอลองอ่ะโอ้โหโอ้โห อ๋อเรียบร้อยนะฮะ มันจริงๆมันจริงๆทีมนั่นน่ะมันมัน ฮะต่อกันเลย มาระเบิดฮึบ ข้างล่างโดนไหมไม่โดนนะฮะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเชี่ยยิงไม่โดนโอ้โหหัวแตกแล้วทีมผมหัวแตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอา หลังมาอีก เฮ้ยล้มก่อนล้มก่อน อุ้ยหน้าหลุดไปแล้ว เฮ้ยผมเอาพกยิงหน้าหลุดวะเยะใช่ไหม เฮ้ยหลังมา ไหนอะไปไหนแล้วตอนนั้นโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมันเยอะเกินอะหัวแตกวะเนี่ย อุ้ยโอ้โหกระโดดยิงอือสายกระโดดยิงนี่โหดว่ะ คือกระโดดยิงบางทีเราแบบกะหัวไม่โดนนะอันนี้เป็นแค่ผมไม่รู้นะ โอ้โหเมื่อกี้สายกระยอกกระยักนะฮะ ระเบิดอีกโอ้โห มาระเบิดไว้ก่อนเผื่อวิ่งเข้ามา เดี๋ยวว่าเช็คเช็คเนี่ย เฮ้ย ข้างบน เอ้าเหมือนอยู่ข้างหลังตกใจหมด อืมขอหน่อยอ๋ออีกแล้วทำไมตัวนี้มันค้างอยู่อย่างเงี้ยหรือคนไม่เห็นเหมือนผมอะ ผมมันหลอนหน่อยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาใส่กระสุน อ้าวเรียบร้อยเลย อะไรเนี่ย เฮ้ยจะชนะแล้วว่ะจะชนะแล้วอีกนิดนึง นะ โอ้แต่สกอร์นะโอเคเลยครับเนี่ยไม่เปิดเพลงเนี่ย เดี๋ยวลองตอนเปิดเพลงนะฮะลองดูให้จบนี้ก่อน มาให้จบแล้ว โอ้โหอุ้ยโอ้โหโดนได้ไงเนี่ยโคตรฟุกเลย อ่ะ อ่ะสกอร์ตอนนี้กำลังตีเข้ามานะฮะก็ อ้าวทีมนู้นก็เอาแล้วนะครับเฮ้ยตอนนี้อยู่ที่หนึ่งว่ะเฮ้ย แต่ตายเยอะไปหน่อย ลองเอาพกดิ ปาระเบิดไปฮะ อืมได้ระเบิดหนึ่ง มีตัวนี้อยู่ข้างโอ้ยนายนายไม่เอานะ อืมดีดีนายทำได้ดีมากเลย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 โอ้โหโอ้โหเดินเข้าไปแม่งโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ ฮะเอาใหม่ อ่ะ เดินเข้าไป หายใจเข้าลึกนี่มันเป็นแบบ ยุทธศาสตร์ใหม่เราต้องเดินเข้าไป เฮ้ยโดนหน่อยเพื่อน เฮ้ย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 เดี๋ยวไม่โดนเอาหุ้ยโอ้โหสุดยอดเลยอีกสิบตัวนะผมขอได้ห้าตัวให้เพื่อน อ่ะขี้โม้ยิ่งหายเลย ห้าตัวเหรอ จะตายตอนแบบตัวนี้แหละ <laughs> หาหลุดแล้วป่ะเพื่อน หนึ่งตัว โอ้โหไม่ไหวนะฮะเอาไม่ได้เลย แต่คนนี้โหดเลย ปืนโหด ฮะเหลือห้าตัวสุดท้ายนะครับทีมผม เรามาดูกันนะครับ โอ้ยอย่างนี้หล่นหลอนนี่แล้วหลอนศพ มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ภาพบั๊กนะครับ เฮ้ย โอ้โหยังตกมาที่สองแต่คนนี้เก่งว่ะเฮ้ยไอ้สองสามบ้างเนี่ยโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับ การเล่นแบบไม่เปิดเพลงนะครับก็สกอร์ก็โอเคอยู่นะอ่ะลองข้ามไปตอนเปิดเพลงแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ย้ายห้องมาอีกห้องนึงนะครับผมมาผมขออนุญาตเปิดเพลงสักครู่นะครับ
โป้ง ลุย
อ่ะโอเคครับผมเราผมเปิดเพลงแล้วนะฮะ
อยากให้เพราะมันเพราะดี ทีนี้ถ้ามันมีเสียงอันนี้แทรกเข้ามานะ
อ่ะเปิดฟังธรรมะเปิดฟังธรรมะ
ปึ๊ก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  ปึ๊ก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 ที่ตังเมโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโออย่างมีจังหวะเสียงมันเพราะดีอ่ะมันดังกริ๊ง
มา มินันเตอร์
กริ๊งอะไรอย่างเงี้ยที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอถ้าเราทำเป็นจังหวะอย่างนี้ก็จะจัดโซนนิ่งให้ส่วนหนึ่ง ที่ตังเมโอ โอโอ โอ้โห เห็นไหมล่ะ ที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอถ้าเราทำเป็นจังหวะอย่างนี้ก็จะจัดโซนนิ่งให้ส่วนหนึ่ง
ได้หมดถ้าสดชื่น
ที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอที่ตัง
เพลงบอกแล้วเพลงมันมาก
หลวงพ่อบริสุทธิ์
รวยโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอถ้าทำเป็นจังหวะอย่างนี้
หมาเลยนะครับหลวงพ่อบริสุทธิ์
ที่ตังเม
หมาเลยนะครับ
ชิตังเมโป้งรวยชิตังเมโป้งรวย
หลวงพ่อบริสุทธิ์
อ่ะ มาต่อ อ่ะต่ออีกเพลงเลยนะครับผม เมื่อกี้เพลงมาเมื่อกี้ไปจบไปแล้ว
รวยโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโออย่างมีจังหวะรวยโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอถ้าทำเป็นจังหวะอย่างนี้จะจับตรงนี้เลย ที่ตังเมโอโอ ที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโออย่างมีจังหวะรวยโอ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  ถ้าทำเป็นจังหวะอย่างนี้จะจับตรงนี้ให้โดนเลย ที่ตังเมโอโอ โอโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโออย่างมีจังหวะรวยโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอถ้าทำเป็นจังหวะอย่างนี้จะจับตรงนี้ให้โดนเลย โอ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 
ได้หมดถ้าสดชื่นเจริญพรได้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 หมดถ้าสดชื่นเจริญพร
ที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโอที่ตังเมโอโออย่างมีจังหวะ รวย ถ้าทำเป็นจังหวะอย่างนี้จะเป็นแบบคนนี้ครับผม
อ่าโอเคผมจบไปแล้วนะครับอ่ะเมื่อกี้ก็โอเคอยู่มัน เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงครับนึงโอ้โหโป้งเลย อ่ะโอเคครับผมก็ถือว่าใช้ได้ครับผมนะครับในการเปิดเพลงเล่นนะครับคือมันอารมณ์มันได้ว่ะคืออารมณ์มันไปตามแบบจังหวะนะครับมาก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเปิดธรรมะให้ฟังนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม